อ่ะทีนี้ไปแค่คอนเมื่อที่เรารู้ว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อโควิด-19 สูงใช่ไหมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาก็คือเป็นขยะติดเชื้อนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
มา ครับ
โดยเทศบาลนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ได้มีการแนะคนที่ไว้แยกกักตัวอยู่แค่บ้านเนี่ยค่ะ ให้คัดแยกขยะติดเชื้อให้ทุกวิธีกันค่ะ หลังจากตอนนี้ที่มีขยะติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ดร.กนกเกตชาร์ตค่ะ นายกเทศมนตรีนครศรีธรรมราชค่ะ ท่านก็บอกว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เนี่ยค่ะทำให้มีขยะมูลฝอยติดเชื้อในปริมาณที่สูงขึ้นกัน เพราะว่ามีนโยบายแยกกักตัวแค่บ้านมั่งแค่ชุมชนมั่งค่ะ ก็จะทำให้ขยะมูลฝอยแล้วก็ขยะติดเชื้อในครัวเรือนเนี่ยสูงขึ้นกันตอนนี้ทางเทศบาลนครศรีธรรมราชเองค่ะได้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการสร้างความเข้าใจกับพี่น้องในชุมชนค่ะ
อืม
ให้มีการคัดแยกขยะติดเชื้อในชุมชน โดยเมื่อที่เราเห็นแต่เดียวนี้ทุ่งสีแดงๆพี่เบาเกรียงนะคะเขาจะแยกเอาไว้เลยค่ะ
นั่นเลย
โดยการเก็บรวบรวมขี้ยาเนี่ยให้ใส่ทุ่งสีแดงซ่องชั้นแรกใช่ไหมใส่ขี้ยาที่มันติดเชื้อโรคอะไรแล้วก็มัดปากทุ่งด้วยเชือกให้แน่นค่ะแล้วก็ผ่อนปากทุ่งด้วยสารฆ่าเชื้อไม่ว่าอีเป็นน้ำยาฟอกข้าวผสมน้ำหรือว่าแอลกอฮอล์
อ๋อ ครับ
70% พอชั้นแรกผ่านไปแซดพี่เบาเกลียง มัดอีกชั้นหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็มัดเชือกให้แน่น
ครับ
มัดแน่นแล้วฉีดพ่นไปอีกทีหนึ่งแล้ว แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังจุดพักขี้ยาที่จัดไว้เฉพาะค่ะ จะได้นำไปกำจัดอย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ
ครับฟังเสียงท่านนายกกันแรกครับ
ค่ะ
ส่วนของขยะติดเชื้อนั้นครับเรา สิ่งที่เรียกว่า HI set นะครับก็คือผู้ไปรักษาตัวที่บ้านเนี่ยจะมีถุง เซตอยู่ และก็จะมีในนั้นจะมีถุงแดงอยู่ 10 ถุง ผู้ที่รักษาตัวที่บ้านก็เอาขยะติดเชื้อนั้นใส่ถุงแดงไว้ แล้วเมื่อครบ 10 วันก็จะมีรถของเทศบาลนั้นไปตระเวนเก็บครับ
เอาละครับด้านของรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์วุฒิสุทธิเมธาวีนะครับรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับซึ่งกำกับดูแลงานโรงงานกำจัดขยะติดเชื้อของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งรองรับขยะติดเชื้อจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเป็นหลักนะครับรวมทั้งรับกำจัดขยะติดเชื้อจากหลายแห่งแกก็บอกว่าปริมาณขยะต่อวันที่เคยสูงในช่วงของการระบาดครั้งที่แล้วนะครับ
ค่ะ
จากโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามมีสูงก็สามารถทำลายได้วันหนึ่งประมาณ6 ตัน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยระบาดรอบนี้นะครับแม้ผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากขยะที่เข้ามาสู่ระบบการทำลายจากโรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามเนี่ย15 แห่งนะและก็โรงพยาบาลเอกชนอีก2 แห่งคลินิกอีก123 แห่งหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยอีกจำนวน5 แห่งเฉลี่ยเหลือวันหนึ่ง3 ตันนี่
อ่า
นะครับ ที่ทุกข้าวเผาทำลายนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจว่าปริมาณขยะที่ลดลงเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ผู้ป่วยรักษาอยู่ที่บ้าน
อืม
ขยะจากการบริโภคในครัวเรือนของผู้ป่วยเป็นขยะติดเชื้อไม่แตกต่างจากสถานพยาบาลนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลท้องถิ่นคือไม่มีการกำจัดและง่ายพนันค่นป่วยมากขึ้นขยะแทนที่จะมากขึ้น
ใช อืม
กลับ
ลดลง
ลดลงเรียกว่าคนไม่ได้ทิ้งเข้าระบบนะครับไม่เมื่อกับตอนสมัยอยู่โรงพยาบาลท่าน้ำหรือโรงพยาบาลต่างๆนั่นเองนะครับเราไปฟังเสียงของท่านอาจารย์กันเลยครับ
ใช่ค่ะ อืม
ขยะโรงพยาบาลสนามเรานำมาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมาวางไว้ก่อน นะครับ แล้วพ่นฆ่าเชื้อ เอาไว้ก่อนเลยนะครับ ในพื้นที่ที่เราพื้นที่เนี้ยที่เรากำหนดเอาไว้พ่นฆ่าเชื้อทิ้งไว้10 วัน พอทิ้งไว้10 วันแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเปิด นะครับ เปิดให้เจ้าหน้าที่ใส่ชุดนะครับ ใส่ชุดป้องกันแล้วไปเปิดแล้วก็แยก นะครับ แยกกันไหนที่เผาได้ที่เผาไม่ได้ ในขณะที่เปิดเนี่ยก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อภายในถุงอีก นะครับ และหลังจากนั้นก็จะแยกกลุ่มของขยะออกมานะครับ เพื่อจัดการในวิธีการที่เหมาะสม ขยะไหนที่เผาได้เราก็จะเผา ขยะไหนที่จะฝังกบเราก็ฝังกบนะครับ
นะครับเอามาเลยข่าวดีกันบ้างนะครับด้านก็การท่องเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ